สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะพูดถึงขั้นตอนการทำความสะอาดอ่างล้างภาชนะนะครับ หรืออ่างล้างจาน ล้างแก้วต่างๆนะครับ ขั้นตอนการทำความสะอาดนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มด้วยนะครับ ข้อที่1นะครับนำเศษอาหารนะครับที่ อยู่บนจานชามนะครับ ทิ้งลงในถังขยะนะครับ เพื่อป้องกันการอุดตันของท่อน้ำนะครับ ข้อที่2นะครับใช้ฟองน้ำผสมน้ำยาล้างจานนะครับ ถูบริเวณที่วางจานและก็อ่างนะครับ เพื่อขจัดคราบไขมัน และก็สิ่งสกปรกต่างๆนะครับ แล้วล้างน้ำสะอาดนะครับ เช็ดขอบอ่างให้แห้ง ทำอย่างนี้นะครับเป็นประจำนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาด ล้างจานชามหรือแก้วน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลามาใช้คราวรอบหลังนะครับ ก็จะได้ดูสะอาดตามากขึ้นนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอขั้นตอนการทำความสะอาดอ่างล้างภาชนะไว้เพียงเท่านี้นะครับ